สวัสดีนะครับทุกคน คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปเจิมเสริมดวงกันที่วัดแค จังหวัดสุพรรณบุรีครับ วัดแคเป็นวัดที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีนนะครับ และเป็นวัดเก่าแก่ของจังหวัดสุพรรณบุรี มีอายุมากกว่า 500 ปีเลยทีเดียว เป็นสถานที่ที่ถูกอ้างถึงในวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผน และยังเป็นสถานมงคลสำหรับทำพิธีสำคัญมากมาย โดยเฉพาะการสร้างวัตถุมงคล และเสกน้ำพระพุทธมนต์ ที่นี่นะครับมีท้าวเวสสุวรรณเทพเจ้าแห่งโชคลาภ เทพผู้ปกครองและควบคุมทูตผีปีศาจ นอกจากนี้ยังจัดว่าเป็นเทพที่มีทรัพย์สมบัติมากมายอีกด้วย ชาวบ้านจึงนิยมมาไหว้ขอพรด้านโชคลาภนะครับ แล้วก็ด้านค้าขายให้รุ่งเรือง ข้างๆท้าวเวสสุวรรณมีต้นไทรขนาดใหญ่ที่ปกคลุมพื้นที่จนดูน่าเกรงขาม และพระอุโบสถที่มีองค์พระประธาน พระพุทธสุพรรณภูมิให้ได้สักการะขอพรกันอีกด้วย จุดต่อมามีหลวงปู่คงนั่งพญาต่อยักษ์ที่สายมูสามารถเดินลอดท้องต่อยักษ์เพื่อเสริมดวงอีกด้วยนะครับ และบริเวณใกล้เคียงมีน้ำตกและมีถ้ำนาคา โดยภายในมีพระพุทธมงคลนาคโมลี ให้ชาวบ้านได้เข้าไปกราบไหว้สักการะ หากใครที่ต้องการจะล้างมนต์ดำเสริมดวง ให้เดินเข้าไปที่เรือนครู ภายในเรือนจะมีพระพิราพ พระภรตมุนี และเศียรครู โดยที่นี่นะครับก็จะมีพระครูไพศาลธรรมวงศ์เจ้าวาดวัดแค เจิมหน้าผากเพื่อเสริมเมตตามหานิยม และเสริมมงคลให้กับชีวิต อาคารข้างๆยังมีรูปปั้นขุนแผน นางวันทอง กุมารทอง พระราหูทรงครุฑให้ได้ไหว้ขอพรตามความศรัทธากันอีกด้วย บริเวณใกล้เคียงมีวิหารมหาอุด 500 ปี ภายในเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธมงคล นอกจากนี้ยังมีคุ้มขุนแผนที่เป็นเรือนทรงไทย และต้นมะขามยักษ์ที่เชื่อว่าเป็นต้นไม้ที่ขุนแผนนำมาเสกให้กลายเป็นต่อแตน จากการที่ฝึกวิชาอาคมที่นี่นะครับ ภายในวัดช่องแคก็จะมีร้านกาแฟ ร้านอาหารขนาดเล็ก ร้านขนม ผักพื้นบ้าน ร้านของฝากที่ระลึกจำหน่าย แล้วก็ยังร่มรื่นสามารถนั่งเล่นได้ทั้งวัน ซึ่งถ้าหากใครต้องการจะไหว้พระ 9 วัด ไม่จำเป็นต้องไปอยุธยานะครับ ที่สุพรรณบุรีก็สามารถทำได้เช่นกัน วัดช่องแคก็เป็นอีกหนึ่งวัดในเส้นทางไหว้พระ 9 วัดอีกด้วย รับรองมาที่นี่อิ่มบุญแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ